กรณีของบางจากกับดีลซื้อ ESSO ประเทศไทยจากทาง Exxon Mobil นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ยังค้างคากันอยู่ แต่อันนี้ก็ค้างคาในลักษณะที่เป็น good problem นะ
<laughs> ครับ
เพราะเขาก็ต้องรอเงื่อนไขก่อนจะเข้าทำรายการ
ครับ
นะซึ่งเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยมันก็มีผลทำให้ราคาที่จะซื้อขายกัน
ครับ
ในท้ายที่สุดที่เป็น final price
อือหือ
มันยังไม่นิ่ง
ยังไม่นิ่งยังไม่นิ่งครับ
ใช่ไหมฮะก็เปิดหัวมาที่ประมาณ 8 บาทกว่าๆแต่ก็ค่อยๆขยับขึ้นตามผลประกอบการของ
อ่า
ESSO
ใช่
นะฮะจนมาล่าสุดนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
9บาท4 94 สตางค์อันนี้เป็นราคาณสิ้นไตรมาสแรกของปีนี้นะอันนี้เป็นราคาที่อ้างอิงจากงบ ไตรมาสแรกที่ผ่านมานะครับในส่วนของราคาที่กำหนดเป็นเบื้องต้นในแง่ของการ
อืม
ทำ tender offer ในครั้งนี้นั่นเองนะครับ นะฮะอันนี้ก็ในส่วนของราคานะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือว่า ทางคุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบางจากเองก็บอกว่าไอ้ตรงนี้ฮะกระบวนการต่างๆไตรมาส 4จบแน่
อืมฮึ
ไตรมาส 4 จบแน่นะครับเพราะเนื่องจากว่าเขาก็ต้องรองบของไตรมาส 2นะครับก็จะปิดงวดกันวันพรุ่งนี้แหละแล้วก็จะใช้เวลาในแง่ของการดำเนินการต่างๆนะครับไม่ว่าจะแง่ของการขออนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งความคืบหน้าในเรื่องของการขอใบอนุญาตจาก ขออนุญาตจากผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับก็คืออันดับแรกก็คือเรื่องของคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้าหรือว่าคณะกรรมการกขค.ซึ่งก็ล่าสุดนะครับทางคุณชัยวัฒน์บอกว่าในช่วงกลางเดือนหน้านะฮะกลางเดือนกรกฎาคมนี้ก็คงจะ ได้รับคำตอบและก็ได้รับเรื่องของการอนุมัติ เป็นที่เรียบร้อยในช่วงของกลางเดือนหน้านะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมาทางบางจากเองก็เข้าไปชี้แจงเข้าไปให้ข้อมูลต่างๆกับสำนักงานกขค.เป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นด่านหนึ่งนะฮะที่ทางคุณชัยวัฒน์บอกว่าตรงนี้
อืมฮึ
มันไม่ต้องรอรัฐบาลใหม่ละเพราะก็ถือว่าเรื่องนี้มันผ่านในแง่ของคณะกรรมการกขค.และถ้าอนุมัติปุ๊บก็ขั้นตอนเนี่ยมันก็จะจบตรงนั้นในแง่ของภาครัฐนะครับแล้วก็ส่วนถัดไปก็คือเรื่องของตัวเลขของงบการเงินแหละครับว่า ไตรมาส 2 หรือว่างวดครึ่งปีแรกของ ESSO ออกมาอย่างไรมันจะมีผลต่อการประเมินราคาสุดท้ายและคุณชัยวัฒน์ก็ชัดเจนนะครับเมื่อวานบอกว่า ราคา9บาท94 สตางค์ไม่ใช่ราคาสุดท้าย
อืม
ยังไม่ใช่ราคาสุดท้ายนะครับเพราะนั้นก็ลองติดตามดูนะครับว่าเอ๊ะจะไปมากกว่านี้หรือเปล่าหลายคนก็ลุ้นนะในแง่ของผู้ถือหุ้นของ ESSO ก็ลุ้นว่าถ้างบ ESSO ดีราคาก็อาจจะขยับขึ้นไปได้อีกเหมือนกันนั่นเองนะครับนะฮะ
อ่ะก็เดี๋ยวคงต้องติดตามเอ๊ะขออีกครั้งหนึ่งแล้วเขาจะไปเคาะอะไรกัน
ครับ
final อย่างไรนี่เมื่อไหร่นะเนี่ย
ถ้าดูจากไทม์ไลน์ก็คือปิดงบไตรมาส 2 ก็คือมิถุนาใช่ป่ะฮะกรกฎาสิงหาเริ่มละ
อืม
เพราะงบมันก็จะประกาศออกมาก็ประมาณสักช่วง
กลางกรกฎา
กลางกรกฎาก็สิงหาก็คงจะจบ นะฮะในแง่ของการเคาะราคาก่อน
เอ๊ะมันกลางสิงหาหรือกลางกรกฎา
น่าจะ ถ้าเป็นงบ
ต้องไม่เกินกลางสิงหาถูกไหม45 วัน
ประมาณไม่เกิน30 45 วันใช่ใช่สิงหา
โอเค
เดือนนี้ประมาณสิงหาเนี่ย จะรู้ราคาละ
ก็คือไม่เกินกลางสิงหา
แล้วก็กระบวนการทำ tender offer ก็จะเกิดขึ้นในช่วงประมาณสักต้นไตรมาส 4นั่นเองนะครับนะฮะ
เอาละครับนะตั้งเป็นโจทย์ไว้เราเคยนำเสนอตั้งแต่
อือหือ
ดีลนี้ยังไม่ได้ถูกประกาศอย่างเป็นทางการแหละแต่ก็
ครับ
บังเอิญไป
อือหือ
เอาไม่เอาอย่าพูดอย่างนั้นเลยเอาเป็นว่า
ครับ
ก็คือมีสายข่าวที่รายงานนะฮะเกี่ยวกับดีลที่ว่ากำลังจะเกิดขึ้น
ครับอืม อืม
แล้วก็ในแง่ของราคาซื้อขายเนี่ย บนโต๊ะเจรจาเขาว่ามันสูงถึง 12-14 บาทอันนี้
อืม
มูลค่าในการทำรายการนะ
อ่า อ่าใช่ใช่
12-14 บาทต่อหุ้นก็เดี๋ยวรอดูว่า
อ่า
Final Price จะเป็นอย่างไร
ครับ